สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ ชาแนล นะคะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ ช่วงนี้มรสุมเข้านะคะ ฝนตก หนักมาก มรสุมเข้านะคะ ฝนตกหนัก มาปิดประตูนะคะ เนี่ย ลมแรงมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ มรสุม เข้าแล้วก็ฝนตกเกือบทุกวันนะคะ ก็ จะออกจากบ้านก็เตรียมร่มไปด้วยนะคะ รักและห่วงใยนะจ๊ะ เวลาฝนตกนะคะชอบ โอ้ลมแรงมากนะคะ ปิดหน้าต่างก่อน ฝนตกลมแรงมากนะคะ ดูเสียงประตูนะคะ ลมมันแรงเสียงประตูตึงเนี่ย ลมแรงนะคะ ประตูที่บ้านคุณยายเสียงดังปึ้งปังปึ้งปังเลยนะคะ ได้ยินไหมคะ ลมมันแรงนะคะ มันกระทบประตู เสียงดังเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ มาอีกแล้ว เสียงฝนตกมาอีกแล้วนะคะ บางคนไม่ได้เตรียมตัวนะคะ ก็เปียกฝนกันนะคะ ต้องเอาถุง ถุงหิ้วนะคะ มาคลุมหัวนะคะ เพราะว่าบางที ฝนมันตกกระทันหันนะคะ วันนี้ฝนมันตกกระทันหันเนี่ยค่ะ รถไถนะคะ ไปไถไร่ไถนานะคะ กลับไม่ทันนะคะ ขับอย่างเร็วนะคะ เพราะว่ากลัวฝนตกรถไถก็ขับอย่างเร็วนะคะ เพราะมันตกมาแบบ ไม่มีปี่มีขลุ่ยนะคะ เสียงฟ้าร้องด้วยนะคะ ฝนตกฟ้าก็ร้องนะคะ ปิดประตูก่อนนะคะฝนสาด ฝนมันสาดนะคะปิดประตูก่อนฝนสาด ฝนมันสาดนะคะต้องปิดประตูก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายผ่านกระจกนะคะ ตอนนี้ถ่ายผ่านกระจกนะคะ เออฝนตก ตอนนี้อยู่ในบ้านนะคะถ่ายผ่านกระจกเพราะว่าฝนตกแรงมากนะคะ ดูน้ำฝนที่มันตกลงมาแล้วมัน กระแทกลงไปที่พื้นดินนะคะเห็นไหมคะ แรงขึ้นแรงขึ้นนะคะ ฝนตกแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะ ได้ยินไหมคะ ที่บ้านคุณยายเป็นสังกะสีสันไทยนะคะ เสียงฝนมันจะ ดังมากนะคะ อันนี้ดูแค่ น้ำที่มันตกมาจากหลังคาและกระทบไปที่พื้นดินนะคะ ดูสิว่าฝนมันตกแรงขนาดไหนนะคะ โหลม ลมแรงมากนะคะ น้ำ น้ำกำลังเจิ่งนองนะคะ ลมแรงนะคะ ปิดหน้าต่างก่อนนะคะ ลมแรงมากก็เลยต้องปิดหน้าต่างนะคะ น้ำ น้ำกำลังเอ่อนะคะ เนี่ยน้ำเยอะมากเพิ่งตกแป๊บเดียวนะคะ น้ำจะ ท่วมข้างบ้านแล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะแรงที่ฝนมันตกลงมานะคะจากหลังคาแล้วก็มากระทบพื้นดินนะคะแรงมาก เขาบอกว่าช่วงนี้พายุเข้านะคะเขาบอกว่าจะเดินทางไปไหน ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือ ขับขี่รถนะคะให้เตรียมร่มไปด้วยนะคะร่มหรือชุดกันฝนเพราะว่าช่วงนี้ พายุมันเข้าแล้วก็ฝนตกอาจจะ เราไม่ได้ตั้งทันตั้งตัวนะคะเห็นไหมคะดูดูลมนะคะ มันซัด อื้อหือ ดูเสียงลมนะคะประตู ประตูดังเลยนะคะ หลังบ้านฝนแรงมาก หลังบ้านฝนแรงมากนะคะอันนี้คือหลังบ้านนะคะ หลังบ้านฝนแรงมาก ดูนะคะดูสายฝน โอ้โหน้ำข้างบ้านท่วมแล้วค่ะ ตอนนี้ข้างบ้านน้ำท่วมแล้วนะคะ น้ำท่วมแล้ว ตอนนี้น้ำท่วมข้างบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหดูถนนค่ะดูถนนน้ำไหลนะคะเห็นไหมคะ ถนนน้ำไหลเต็มไปหมดเลยค่ะเห็นไหมคะน้ำน้ำที่ถนน น่ะน้ำที่ถนนน้ำไหลนะคะ เนี่ย น้ำไหลจากถนนลงมานะคะ ข้างบ้านก็ตอนนี้ก็ท่วมเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่วมเรียบร้อยแล้ว ฝนตกแรงมากค่ะเห็นไหมคะจากหน้าต่างที่มองลงไปนะคะฝนตกหนักมากแล้วตอนนี้ก็ ข้างบ้านก็ท่วมเรียบร้อยแล้วนะคะห่วงใยนะคะช่วงนี้มรสุมเข้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วเดินทางก็เตรียมร่มเตรียมอะไรกันด้วยนะคะรักและห่วงใยจากฟ้าใหม่ ชาแนล นะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฟ้าใหม่ ชาแนล ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ